เนี่ย สี่พันห้าจ้ะแม่แม่น้ำตาลนะผ้าฟีดเด็ก
สี่พันห้าร้อยโลนะคะ
งานญี่ปุ่นนะ
ใช่
เนี่ยอ่ะมาลูกค้า
เกรด B
ยืดสีเกรดบีนี่ตีคู่กับแอดพอยมาได้เลยพลอยชู
ยังไม่ใช้คำว่าเกรด B แล้วกันให้แม่ดูงานของจริงก่อนเนาะ
อ่ะโอเค
เออแม่ดูงานกระสอบเสื้อยืดนะ
สวยละเนี่ย
เสื้อยืดสี่สิบห้าโลแม่เสื้อยืดตัวนี้
แม่วันนี้ฟีดเด็กหนูยังไม่ได้เปิดรีวิวจ้าแม่รอติดตามนะกด
รอรอก่อนรอก่อน
กดติดตามเพจโกดัง sabuyorder ไว้ได้เลย
อุ้ยน้องมอสกิ้งกิ้งกระสอบให้พี่อันนึงเดี๋ยว
ช่วงนี้แบบว่าลูกค้าลูกค้าจะบอกมากเลยว่าอะไรนะ
พี่อยากนั่ง
เดี๋ยวก็ ไลฟ์บ้างไม่ไลฟ์บ้าง
เปิดรีวิวเดี๋ยวทักขอดูรีวิวก่อนก็ได้แม่รีวิวแบบหนูเปิดเพราะว่ารีวิวหนูจะเปิดแบบ เอ่อเต็มก้อนเลยเนาะเต็มก้อนเลยเนี่ยกระสอบเสื้อยืดอุ้ย
ใช่ อ่ะมอสมาให้แล้วสุดสุดสับเจเซอร์
ขอบคุณนะครับน้องมอส
ขอไปการนั่งรีวิวนะแม่ช่วงนี้ไม่สบายกันแบบว่าคือโครมมากโกดังเรา
ชีเสิร์ฟ โอ้ มันหนูอยากแบบไปเรื่อยๆแล้วแม่ได้ดูงานเรื่อยๆอ่ะไม่รีบไม่ได้ดูแค่แบบสี่ห้าตัวแล้ว
ดู เนี่ย
พออะไรอย่างเงี้ยนะแม่นะอยากให้เห็นกันเต็มเต็มก้อน
โคตรถูกอะลูกค้าพันห้า
ลูกค้า หมดเนี่ย พันห้าแม่เชื่อไหม
หมดนี่สี่ห้าโล
สี่ห้าโลนะ
นี่อาดิดาสแม่
เออแม่ไปซื้องาน ยู เอส เบอร์สองเบอร์สามอ่ะยังราคาประมาณพันเก้าสองพันอ่ะ
แล้ว ยู เอ ก็จะออกเป็นดำๆเทา
นะคะ แล้วไอไอหลักหลัก หลักพันเก้าสองพันนี่คือราคาร้อยตัวนะไม่ใช่งานสี่ห้าโลนะแม่ตัวนี้สี่สิบห้ากิโล จุดเด่นเลยนะแม่ไปคัด oversize ได้ สกรีนมี oversize ไซส์ดีอ่ะเนี่ยแม่ดูนะ ไม่ต้องมองเป็นเกรด B เลยมองว่าเป็นกระสอบเสื้อยืดราคาดีเลย
เนี่ย นี่ก็ใหญ่ไง ลูกค้า
อุ้ยสวย ลูกค้านี่นะ
ใช่ผ้าดีนะลูกค้า
พันห้าพี่ ซื้อแล้ว
หนึ่งพันห้าร้อยบาทเท่านั้น
รับรองว่าติดใจมาเอาอีกแน่นอนตัวนี้มีมีสต็อกอยู่นะคะมีสต็อกอยู่หลายหลายก้อนเอามาให้โดยเฉพาะเลย
เนี่ย
เน้นถูกไว้ก่อน
สวยสวย
ลูกค้าจะได้ไปได้ช่วงนี้นะคะเสื้อยืดหายืดสีนึกถึงป้ายแพนด้าเลย
ใช่เนี่ยพ่อไซส์ใหญ่มาอีกแล้วค่ะ
เนี่ย oversize
เอ็ม แอลบี เนี่ย
นี่
เนี่ย
เอ็ม แอล บี ป้าย เอ็ม แอล บี ด้วย
ไซส์ใหญ่มาอีกแล้วจ้า
นะคะนี่นะป้าย เอ็ม แอล บีลูกค้า
อุ้ยคุณแม่ติดแขนกุดแต่ว่าได้อยู่
ลูกรีวิวส่งฟรีไหมส่งฟรี
ส่งฟรีไปเลย
ลูกรีวิวส่งฟรีนะแม่พันห้าใครจะเอา
ให้ลูกค้าไปลอง
บอใบไม้สามสิบสามเลยค่ะ
เนี่ยคุณแม่ไซส์ใหญ่มาอีกแล้ว
เออบอใบไม้สามสามจ้ะบอใบไม้สามสามลูกค้า
อุ้ยสวยอ่ะแล้วรีดเพชรนะโทษอลัง
เสื้อยืดเหมาถุงพันห้าเหมาถุงเลยเหมาลูกเลยแหละยกลูกไปเลยใครจะไปเอาลูกใหม่ก็ได้นะนี่ของพูม่าเห็นไหม่
ใช
ลูกค้า พูม่า
เล่นได้เลยเนี่ยลูกค้ารอให้เติมสต็อกคือเติมให้แล้วนะแม่นะ
มาแวะมาแวะอัปเดตรีวิวกันนิดนึง
ใช่เพราะว่าลงแต่ตัวพรีวิวไปลูกค้ายังไม่ได้เห็นเปิดจากก้อนจริงว่าเป็นยังไงเนี่ยลูกค้าเห็นไหม
นะคะ แต่ก็มีคนมาตัดไปแล้วนะ
อุ้ยลูกค้าเอาเยอะ
ยกหนึ่ง ตัดไปแล้วยกหนึ่งนะคะอันนี้ก็เหลืออยู่ไม่กี่ก้อน หลักสิบยี่สิบนะจำได้
ใช่เดี๋ยวก็หมด
สิบสองลูก
น้อยเวอร์
เนี่ยเหลืออยู่แค่นี้พี่หนูเหลืออยู่แค่สิบสองก้อนนะ ได้มาลูกค้าตัดไปแล้ว
น้อยเวอร์
ยกนึงนะใครเห็นรีวิวแล้ว ไม่ต้องคิดอะไรเยอะแม่เสื้อยืดขายอยู่แล้วเอาเลย
เอาได้เลยค่ะลูกค้า
ลูกละพันห้า
ตามที่ปักหมุดไว้ด้านบนเลยนะแม่รหัสซี
ใช่แล้ว
เอฟ นะคะน้องรีวิวส่งให้ฟรีด้วย
นี่ Adidas จ้ะ นะคะสาวนะงานผู้หญิงนะแม่งานผู้หญิงงานชาย M เอ่อพวก เอ็ม ศูนย์ แปด หรืออะไรอย่างงี้เดี๋ยวรอรอนะ ยังไม่มาตู้นี้นะคะพี่เดี๋ยวมาตู้ตู้หน้าหน้าน่าจะมาเนาะแม่เนาะ
อาจจะ
maybe
ไม่ชัวร์เลย
ยังไม่ sure
เดี๋ยวจะมีตู้ร้อนอ่ะอีกตู้หนึ่งตู้
ยังไม่ sure
summer ตู้หนึ่งแล้วที่เหลือเขาจะเป็นตู้หนาวหมดเลย
เดือนนี้เข้ากี่ตู้พี่เพื่อน
เดือนนี้แพนด้า
เนี่ย
เหลืออีก
Uniqlo
ประมาณห้าหรือหกตู้ที่สั่งไป
เออ ของปีนี้เหรอ
มันช้าลูกค้าเพราะว่ามันมีแก้ไขสเปคไงสเปคตามที่ลูกค้าส่งกันมาถึงบอกว่าเวลาได้ผ้าไปอ่ะตัวไหนมันมันเหมือนแบบว่า
นี่ โอ้โหปาด
อยากให้ปรับปรุงอ่ะสามารถแจ้งน้องแอดมินได้เลยนะน้องพลอยเขาอ่านทุกแชท
นะเก็บเก็บทุกข้อมูลแม่เก็บทุกเจ้า
นะคะ เพราะว่าต้องส่งแจ้งโรงงานเนี่ยแม่
ใช่ใช่อยากปรับทุกอย่างให้ถูกใจลูกค้าที่สุดนี่ Uniqlo นะ แม่สีดำมันจะ fade fade นิดนึงเออ
ดูดแสงเนอะอันนี้อะไรอะ
มันจะดูดแสงนิดนึงของจริงก็ผ้าใหม่นะ
ลายซีลีน ไหมพรมแฟชั่นแขนสั้นเดี๋ยวเปิดให้ค่ะแม่เดี๋ยวต่อจากเสื้อยืดให้นะจ๊ะ
เดี๋ยวต่อกับตัวนี้ให้ก็คือ
ห้าห้าแอล
ห้าห้า แอล
เดี๋ยวเปิดให้นะแม่นะเนี่ยแม่ที่น้องพลอยบอกเห็นไหมที่แอดพลอยบอกว่ามันมีไซส์ใหญ่
นะคะ มันมีไซส์ใหญ่
เห็นไหมแอดพลอยที่พี่บอกอะ
ใช่
แล้วมันไม่มันไม่มันแทบติดกีฬาเลย
ใช่เออ เอ เอ ปนกีฬานะแต่ว่าผ้าใหม่อันนี้ไม่ติดกีฬาเลยเป็นยืดล้วน
แต่เนี้ยไม่ติดกีฬาเลย ใช่
ยืดล้วนค่ะพี่โอ้ยและไซส์ดีโคตรเลยแม่ดูอันนี้นะ อ่ะนี่นะ
เนี่ยไซส์ดีเห็นไหมเฮ้ยตัวนี้สวยว่ะ
นี่นะ น่ารักเพื่อน
เออ
วอลดิสนีย์น่ารัก พันห้าใครจะเอามาเลย
จัดเลยค่ะลูกค้าจ๋า
ก้อนใหม่ก็เอาได้ก้อนใหม่เอาได้ราคาเท่ากัน
ราคาเท่ากันแค่ก็รีวิวน้องจะส่งให้ฟรี
ถูกต้องถูกต้อง
นะคะ
ขอดูอีกนิดนึง
ลูกค้าขอลูกค้าลองหารได้เลยน้องเซนหารให้พี่หน่อยได้ไหมเออหนึ่งพันห้าร้อยบาทหารหารสามร้อยตัวพอ เป็นเท่าไหร่
เพิ่งมาล็อตนี้ล็อตที่สอง
เออ ใช่
มีแขนกุดนิดนึง
หูล็อตแรกแตกแตนอะ ตัวละห้าบาทไอ้พลอยต้นทุนตกตัวละห้าบาท
เอออุ้ยน่ารัก อุ้ยพี่เพื่อน
เนี่ย
น้องแมวนิวบาลาน
ลูกค้า นิวบาลานตกตัวละห้าบาทแล้วเป็นไรของจีนจะเท่าไหร่นิวบาลาน
นี่ นี่นี่นีโอบาลัน
นิวบาลานนะคะ
นีโอบาลันเออ
ต้นทุนตัวละห้าบาทแม่ขี้หมูขี้หมาเอาไปขายตัวละยี่สิบบาท
โอ้โห
แต่ว่าจริงๆนะ ถ้ามันเป็นหัวผ้าอย่าไปขายเลยยี่สิบบาทตัดราคาชาวบ้าน
เนี่ย มันสี่สิบห้าสิบสบายสบาย
เออ หัวผ้าก็ขึ้นให้มันได้ราคาหน่อยให้มันดูใหม่ๆมันขึ้นหน่อยไม่ใช่
เออ
ได้ต้นทุนมาถูกไปขายหัวผ้าสิบบาท
ถูกเออ ตลาด
ข้างบ้านเขา
ตลาดพังตลาดพังโอ้ยตัวนี้นี่
เฟี้ยงให้ นี่นะ
น่ารักเลยนะ
เนี่ยต้นทุนตัวห้าบาทแม่ถ้ารับนะ พิมพ์มาเลย
นี่ ยืดสี
มอม้าสามสามหรอคะบอยไม้ลูกค้าไม่ดี
บอใบไม้สามสาม
บอยไม้สามสามค่ะ
บอใบไม้สามสิบบาทสามสิบสามมา
อ้าวมาแล้วมาแล้วมาช่วยโชว์ผ้าแล
มาโรด้มาโรดเออ
วมาเด้อมาเด้ออ้าวเลี้ยว
<laughs> มาโรดเด้อ มาโรดเลย มาโรดเลย
นางนี่มันโดนมันยุมันมันไม่โดนแอร์ไปแล้ววันนี้พูดอะไรก็พูดไม่รู้เรื่องไอ้ไม้อะ
วิห้า L นี่นะคะ สวยไหม พันห้าแม่
เนี่ยลูกค้าเอาได้เลย
เล่นได้สบายสบายเลยเล่นแบบไม่ต้องคิดอะไรมากมายเลยพันห้าถ้าขายเสื้อผ้าผู้หญิงอยู่แล้วนะ
ใช่
เอาไปซักรีดได้เลย มาเป็นตัวแบบตัวโปรตัวถูกให้นะ ตัวนี้
เอาไปเข้าร้านแบบ ซักอบอะ
เนี่ยโอ้ใส่เยอะอ่ะ
จบ
ไอ้พวกแบบเสื้อไหลตกๆอ่ะ
ใช่
นี่ดู โอ้โห แม่ เนี่ย
ผ้าหัวก็ได้เยอะนะแม่เนี่ย
วัยรุ่น
ผ้าหัวก็ได้เยอะนะถ้าใครอยากรับนะลูกค้าจ๋าตัวนี้นะเสื้อยืดสีนะคะเกรด AB นะลูกค้านะเน้นแนวสาวๆนะอยากได้ต้นทุนถูกๆนะสี่สิบห้าโลจัดได้เลยน้องเติมสต็อกให้แล้วจ้ะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะ
รับรีวิวพิมพ์บอยไม้สามสามรับลูกใหม่พิมพ์ B P
อืม
แปดห้าลูกรีวิวจะส่งให้ฟรี
วิสีเขียวตัวนี้มีความโบฮี เดี๋ยวขอดูตัวนี้นิดนึง มีความเพชร มีความเพชร มีความสกรีน
วันนี้ลูกค้าไปไหนกันหมด เพราะวันนี้ลูกค้าแบบว่ามาแบบพึ่มๆเมื่อเช้าลูกค้าอย่างเยอะเลย
เมื่อเช้าหน้าร้านน่ะลูกค้ามาเพียบเลย
พอเย็นมาเงียบไปไหนกันหมดลูกค้า
<laughs> นี่นะ สกรีนเนี่ยนะ แม่เอ้ย อันนี้มันตัวอะไรนะพี่เพื่อน
อะไรนะไอ้นี่ไง ไอ้ เบฟกับไอ้ตัวไอ้นี่ไงไอ้ผู้หญิงในเรื่องลับเออเพเนโลปี้
เพเนโลปี้อะ เพเนโลปี้
กับอีเบฟ
กับงานการ์ตูนงานการ์ตูน พันห้าพี่ อันนี้เสื้อยืดนะคะ
ราคาประหยัดนะ
ยืดสีนะแม่ยืดสี สาม เอส เอส วี AB นะ มี AB ลงท้ายนิดนึงนะคะ
นี่
ตัวนี้ ถ้ามาสั่ง สาม เอส เอส วี ธรรมดา มันจะเป็นเกรด A รุ่นสามพันหนึ่ง
ใช่ ไม่เน่าไม่อ่อมไม่
โอ้ย คัดมันอะ
เอาไปแล้วขายได้จริง
เออพันห้าคัดมันอะแม่ พันห้าได้เลยอะ
เนี่ย
พันห้าได้งานแน่ๆอะเสื้อยืด
ห้าบาทเล่นสนุก
เออ ขายไม่ขายยังไงก็ไม่ขาดทุนนะคะ ใครจะเอาเอาเลยนะ ลูกค้ามีอยู่สิบกว่าลูกแล้วตอนนี้ใกล้จะหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวไปต่องาน ห้าห้า L กันลูกค้านี่
ใช่ไปต่อห้าห้า แอล ดีกว่ามอสเอาห้าห้า
ประมาณนี้
แอล มาเลยครับ
ได้ครับ sample ประมาณนี้นะลูกค้าจ๋า ใครอยากดูรีวิวเต็มๆ หนูมีคลิป